สที่ 4 สร้างมาตรฐานเป็นการสร้างแนวทางปฏิบัติที่ดีร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความผันแปร ความหมายของสสร้างมาตรฐานคือการสร้างแนวทางปฏิบัติที่ดีร่วมกัน เพื่อเป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติจนบรรลุเป้าหมายการสร้างกฎระเบียบ หรือวิธีปฏิบัติ ที่ชัดเจนเพื่อให้การทำงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีเป้าหมายในการรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และประสิทธิภาพในการทำงานอย่างยั่งยืน การสร้างสอมาตรฐานมีขั้นตอนคือ 1. กำหนดเป็นลายลักษณ์คือจัดทำเป็นลักษณะสื่อรูปภาพถ่ายภาพเคลื่อนไหวให้เรียนรู้ง่ายและเข้าใจตรงกัน 2. ฝึกอบรมคือจัดอบรมพนักงานให้รู้และสามารถปฏิบัติตามมาตรฐาน โดยทดสอบความสามารถก่อนและหลัง 3. ติดตามประเมินผลคือสังเกตการณ์การปฏิบัติตามมาตรฐานของพนักงานติดตามผลลัพธ์และนำไปใช้ 4. การจูงใจคือหากพบมาตรฐานไม่ได้ถูกนำไปใช้ต้องปรับปรุงมาตรฐานให้ใช้ง่ายขึ้น และสร้างความเข้าใจกับพนักงานถึงประโยชน์ที่ได้รับ โดยแนวทางการกำหนดมาตรฐาน 5 สมีดังนี้ 1. สอดคล้องกับนโยบาย 2. เปลี่ยนแปลงได้ 3. ระบุวิธีปฏิบัติอย่างชัดเจน 4. ต้องเกิดผลดีต่อทุกคนและในองค์กร 5. เราทุกคนต้องสามารถปฏิบัติตามได้ 6. กำหนดขึ้นร่วมกัน มาตรฐานควรกำหนดเป็นข้อข้อ ได้ใจความ รูปภาพต้องมีความชัดเจนรวมถึงมีการระบุหมายเลข ถ้าข้อมูลมีจำนวนมากก็ให้จัดทำเป็นตาราง ถ้าต้องการแสดงแนวโน้มข้อมูลควรแสดงเป็นกราฟ ควรแสดงเป็น flow chart อธิบายลำดับงาน ประเภทของมาตรฐาน 5 ส ประกอบด้วยมาตรฐานกลางรวมกับมาตรฐานพื้นที่ ซึ่งมาตรฐานกลางคืออุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ที่หลายๆ หน่วยงานมีใช้ในหน่วยงานเหมือนกัน เช่นโทรศัพท์โต๊ะทำงานแฟ้มเอกสาร ตู้จัดเก็บเอกสารท่อทางเดินเป็นต้น โดยมีขั้นตอนการจัดทำมาตรฐานกลางคือ ศึกษาสำรวจ ยกร่าง รับรู้พิจารณา ประชุมสรุป ประกาศใช้ ส่งเสริมปฏิบัติ ประเมินผลและปรับปรุง มาตรฐานพื้นที่คือมาตรฐานที่แต่ละแผนกเป็นผู้กำหนดเพื่อใช้ในพื้นที่เฉพาะจุดของแผนก เช่นมาตรฐานพื้นที่ลายผลิตโกดังวัตถุดิบ โกดังสินค้าสำเร็จรูปเป็นต้น โดยขั้นตอนการจัดทำมาตรฐานพื้นที่มีดังนี้ เริ่มจากพื้นที่จัดทำ3สอแรก ถ่ายภาพก่อนและหลังปรับปรุง จัดทำมาตรฐานพื้นที่ ทีมมาตรฐานกลางพิจารณา ประกาศใช้เป็นมาตรฐานพื้นที่ บันทึกหัวข้อในแบบฟอร์มการตรวจ ทบทวนปรับปรุงยกระดับ กำหนดใน ISO 9001 ถ้าพิจารณาแล้วพบว่าไม่สมบูรณ์ และไม่สอดคล้องกับเป้าหมายก็จะวนกลับไปแก้ใหม่ ข้อควรระวังและสิ่งที่ไม่ควรเขียนในมาตรฐาน เขียนสิ่งที่อยู่ในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น ใช้คำฟุ่มเฟือยไม่ชัดเจน ข้อกำหนดที่ขึ้นกับบุคคลมากกว่าระบบ สิ่งที่เป็นแนวตีความให้เกิดข้อขัดแย้ง คำหรือข้อความซ้ำซ้อนในวิธีการทำงานที่กำหนด